ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าวันนี้นางพามานะคะ จะทำนายดวงท่านที่เกิดปีมะแม่นะคะ ปีมะแม่เป็นอย่างไรบ้างปีมะแม่นี่เป็นปีชงนะคะเนาะปีชงนะคะ ตกนะคะ12นักกษัตริย์ก็ไม้ขนีบคอนะคะ เหมือนป้าแตนเจออยู่ตอนนี้เนี่ยค่ะนะคะ ป้าแตนนะคะ น่าจะปีมะแม่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าคนปีมะแม่นะคะ จะเจอดวงไม้ขนีบคอมิฉะนั้นมาเสียงทายทำนายไพ่ว่าดวงท่านจะเป็นยังไง แต่นะคะทำความดีเข้าไว้ความดีนะคะ และระมัดระวังตัวเองจะเอาชนะทุกอย่างนะคะ ปีชงยังไงก็ต้องผ่านไปได้นะคะเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ ปีชงมันมีหลายปีนะคะ ปี มะเสงนะคะ ปีนี้ก็เข้ามาเหมือนกันนะคะ เจอราหูค่ะนะคะเนาะแล้วก็ปีฉลูนะคะ ปีฉลูนะคะ เริ่มเข้านะคะ ทุกคนนะคะ เริ่มเข้าเดือนนะคะ เมษาจะเป็นปีชงของตัวเองนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ เราไปทำนายดวงกันจ้า
ต่อมานะคะพี่น้องจ๊ะเรามาทำนายดวงท่านที่เกิด ปีมะแม่นะคะ ปีมะแม่ปี 2564 นะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินโชคลาภ ความรักสุขภาพนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเรามาเสี่ยงทายทำนายกันจ้า ค่ะ มาดูการงานท่านที่เกิดปีมะแม่เป็นอย่างไรบ้าง การเงินเป็นอย่างไรบ้าง โชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง โชคลาภ ความรักเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง มาดูว่าการงานเป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานนะคะ การงานกว่าจะได้เงินนะคะก็เหนื่อยนะคะ ปีนี้การงานกว่าจะได้เงินมาก็เหนื่อยเนาะได้มาก็มักออกไปหมดไวนะคะมักออกไปหมดไวการงานนะคะกว่าจะได้เงินมาก็เหนื่อยสู้นะคะถ้าตกงานก็หางานยากด้วยนะคะเนาะเหนื่อยนะคะการงานระมัดระวังด้วยนะคะว่าถ้าตกงานจะหางานยากเนาะถ้ามีงานอยู่ให้ประคองทำไปก่อนนะคะการงานปีนี้ไม่ค่อยรุ่งไม่ค่อยดั่งใจเท่าไหร่นะคะเนาะการงานไม่ได้ดั่งใจนะคะมีเรื่องนะคะให้เหนื่อยอกเหนื่อยใจด้วยนะคะเนาะ ปีมะแม่นะคะเนาะ ยังไม่พ้นนะคะเนาะพ้นวันเดือนปีเกิดตัวเองไปก่อนนะคะเนาะของปีนี้นะคะทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะคุณตกอยู่ในปีชงด้วยนะคะมันเข้ากันกับนี้ด้วยนะ ก็ มะแม่ก็ชงไม้ขนีบคอนั่นเองค่ะไม้ขนีบคอนะคะถ้านับตาม12นักกษัตริย์นะคะตกไม้ขนีบคอนะคะเนาะ นะเดี๋ยวนะคะให้ระมัดระวังนะคะให้ระมัดระวังเนาะทำอะไรให้ระมัดระวังการงานก็ถ้าตกงานก็จะหางานยากเนาะประคองไปก่อนนะคะเงินได้มาก็มักใช้ไปนะคะมีเรื่องให้ใช้ไปให้ระมัดระวังเนาะหางานตกงานแล้วจะหางานยากระมัดระวังด้วยนะคะ ก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็พ่อแม่เราด้วยเนาะนะขอให้ได้งานทำที่ดีขอให้มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะเนาะระมัดระวังด้วยนะคะ ต่อมาค่ะนะคะต่อมา เรื่องการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ การเงินก็ไม่ดีนะคะการเงินก็ไม่ดีเนาะท่านที่เกิดปีมะแม่นะคะปีนี้นะคะ การเงินก็ไม่ดีนะคะทั้งชายและหญิงเลยค่ะนะคะการงานไม่ดีการเงินไม่ดีนะคะเนาะก็เสริมดวงนะคะขอให้แม่ให้พ่อเรานะคะเนาะให้เงินพ่อแม่เราใช้นะคะให้ท่านขอให้พรเราเนาะให้ท่านให้พรเราขอให้เรานะคะสมหวังทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะขอให้การเงินดีเนาะให้ทานผู้ยากไร้นะคะมีมากให้ ตามเล็กๆน้อยๆนะคะมีน้อยให้ตามน้อยไม่ใช่ว่าจะให้จนหมดตัวเนาะขอพรจากพ่อจากแม่เรานะคะแล้วก็ให้ทานเนาะเสริมดวงบารมีปีนี้นะคะก็อย่างว่าเป็นปีไม่ค่อยดีก็ระมัดระวังนะคะปีนี้อย่าไปมีปากเสียงกับใครนะคะอย่าไปว่าร้ายใครนะคะให้อยู่แบบระมัดระวังนะคะเนาะรู้จักเก็บรู้จักใช้ด้วยนะคะเพราะเป็นปีนะคะ ชงนะคะตกไม้ขนีบคอนะคะต่อมาค่ะนะคะต่อมาเรื่องโชคลาภการเงินไม่ดีอาจจะมีโชคลาภก็ได้เนาะขอโชคลาภหน่อยนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เหนื่อยจริงๆนะคะ โชคลาภนะคะโชคลาภมีเข้ามาบ้างนะคะเห็นไหมมีเข้ามาบ้างแต่เจอเลข8ดำอยู่นะคะมีเงินเข้ามามีบ้างแต่เลข8ดำหมายถึงนะคะ นะ บางทีนะคะได้มาแต่ก็เจอคำพูดคำด่าคำคนนินทาให้เหนื่อยอกเหนื่อยใจนะคะหรือบางทีนะคะนี่ค่ะกว่าจะได้มาบางทีก็นะต้องพูดทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนค่อยได้มาอย่างนี้นะคะระวังเป็นปากเป็นเสียงเนาะโชคมีบ้างนะคะแต่หากไปเล่นการพนันได้ไม่เท่าเสียนะคะเพราะเลขเกตแดงมันแพ้เลข8ดำนั่นเองเนาะแพ้กัน1แต้มนะคะเนาะโอ้แต่ก็พอมีบ้างนะคะเนาะพอมีบ้างโชคลาภนะคะเนาะ เหนื่อยจริงๆเลยเนาะ ระมัดระวังเด้อปีมะแมนะคะเนาะอันใดก็บดีไปหมดอ่ะนะมาดูความรักท่านที่เกิดปีมะแมนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ โอ้ยปีมะแมปีนี้คือ แย่ไปหมดอย่างนี้นะคะ ความรักนะคะความรักเนาะก็นะ ท่านที่เป็นนะคะผู้หญิงนะคะเนาะก็พูดดีนะพูดดีพูดเพราะให้พูดกันดีๆเพราะพูดแล้วให้รักษาคำพูดคำมั่นสัญญานะคะเนาะนะระมัดระวังด้วยนะคะว่า คนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันอย่างเงี้ยก็ปีนี้อาจนะคะมีเก้าดำนะคะก็จะยังไม่ได้แต่งงานจะมีอุปสรรคเนาะแต่ว่าสิ่งที่พูดไว้นะเป็นจริงอยู่นะคะคือว่ารักก็รักอยู่แต่มันมีเรื่องนะคะต้องให้รอคอยต้องให้ผิดนัดเลื่อนนัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเจอเก้าดำนะคะเนาะหากมีคู่แล้วให้พูดจากันดีๆเพราะๆนะคะให้ความสุขกับคนที่เรารักด้วยนะคะเนาะให้ความสุขกันและกันเนาะนะนี่ค่ะเจอเก้าดำมีเรื่องในอกในใจบางครั้งอาจจะมีเรื่องผิดใจกันบ้างด้วยซ้ำนะคะให้ถวายของเป็นคู่กันนะคะเนาะให้ถวายของเป็นคู่กันอย่างเราไปปล่อยปลาปล่อยเต่านี่ก็ปล่อยเป็นคู่ไปทานอะไรก็ให้ทานเป็นคู่ตักบาตรคู่กันทำบุญร่วมกันทำอะไรเป็นคู่คู่นะคะเสริมดวงความรักเราขอพรให้รักเราสุขความหวังดังใจปรารถนาให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ เจอเก้าดำเนาะ ต่อมาค่ะนะคะเรื่องสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างมาดูสุขภาพท่านที่เกิดปีมะแม่เลยนะคะ สุขภาพ อ่ะโอเคค่ะสุขภาพนะคะก็ถือว่านะคะสุขภาพดีกว่าไม่ดีนะคะสุขภาพดีกว่าไม่ดีเนาะนะสุขภาพก็ไม่ได้ติดนะคะก้าวดำไม่ได้ป่วยหนักอะไรแต่ก็มีบ้างนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยออดออดแอดแอดมีบ้างนะคะเนาะแต่นะคะก็จะผ่านพ้นไปได้เนาะถ้ามีเงินนะคะมีเงินนะคะอะไรก็ดีไปหมดเนาะสุขภาพของคุณนะถ้าคิดเรื่องเงินหรือว่าเกี่ยวกับเงินจะทำให้ไม่สบายใจเนาะแต่ถ้านะคะอย่าไปคิดมากนะคะเนาะแล้วก็สุขภาพจะผ่านพ้นไปได้นะคะเจอเพราะว่าสุขภาพดีกว่าไม่ดีนะคะปีนี้ก็แค่นี้นะคะเนาะเรื่องอื่นๆนะคะ ก็ปีนี้นะคะแนะนำเลยนะคะเป็นปีชงนะคะเนาะให้เพราะว่าชงอะไรตาม12นักกษัตริย์นะคะก็คือนะคะ ตกนะคะ ตกไม้ครีบคอนะคะเนาะตกไม้ครีบคอหรือว่าตกโรคภัยนั่นเองถ้าอีกตามตัวเลขกราฟนะคะให้ระมัดระวังว่าอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างนี้ไหมมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะเนาะแต่ประคองไปได้แต่ระวังนะคะเรื่องนะคะการปากนะเนี่ยคนพูดคนติฉินนินทาคนใส่ร้ายคนว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีติดขึ้นมาเลข8ดำเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะให้ผ่านพ้นปีนี้ไปได้นะคะทุกอย่างจะดีเนาะเดินทางไปไหนให้ระมัดระวังนะคะเนาะแล้วก็มันนะคะทำบุญทำทานอะไรนะคะถึงแม้ว่าถ้าคุณอยู่ต่างประเทศนะคะไม่มีอะไรจะทำเนี่ยก็ให้ทานนะคะสัตว์นกปูปลากาไก่นะคะเนาะนะให้ทานคนยากไร้คนจนช่วยให้คนได้รับความเดือดร้อนพ้นทุกข์อย่างเงี้ยเราก็จะได้บุญนะคะเนาะขอพรให้ตัวเองนะคะและครอบครัวและตัวเองนะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงให้ครอบครัวมีความสุขนะคะมันเสริมดุลบารมีเนาะก็โน่นแหละนะคะให้คุณนะคะไปปีหน้านะคะพ้นปีนี้แล้วหรือว่านะคะ เดี๋ยวนางจะมาพูดให้ฟังอีกทีนึงนะคะคนที่เกิดปีนี้เนาะว่าคุณนะคะจะพ้นชงในตอนเดือนไหนนางว่าน่าจะเป็นเดือน5นี่ค่ะเมษาไปแล้วนี่ก็จะพ้นแล้วนะคะเมษาไปแล้วก็จะพ้นแล้วเนาะนะแล้วก็ให้พ้นวันเดือนปีเกิดตัวเองจริงๆก็จะพ้นจะหลุดไปได้ก็ให้ตั้งมั่นนะคะในสิ่งที่ดีทำความดีนะการเสี่ยงทายทำนายไพ่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่นางเอาทำนายไพ่กับศาสตร์นะคะตำราไทยมาผสมกันนะคะเนาะเลยบอกว่านะคะมันเป็นปีชงแต่มันจะพ้นตั้งมั่นทำในสิ่งที่ดีนะคะก็ถ้าตาม12นักกษัตริย์คือคุณตกนะคะไม้ครีบคอนั่นเองนะคะเนาะแต่พอนะคะมาตามตัวกราฟคุณก็ตกโรคภัยไข้เจ็บเนาะมีเรื่องไม่นะคะทำอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้แต่มันผ่านไปได้ไม่ร้ายแรงระมัดระวังเนาะระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเนาะให้พูดดีทำดีคิดดีทุกอย่างเลยทุกกองนะคะเนาะสำหรับปีนี้วันนี้นะคะก็ขอให้นะคะทุกคนตั้งมั่นในสิ่งที่ดีนะคะเนาะก็อย่าลืมให้พ่อแม่เรานะคะจะได้กลับมาแล้วก็ทำความดีไว้เยอะๆทำดีได้ดีนะคะเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ